สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สกลนครพันธุ์ปาล์มนะครับซีหราดเอลิทนะครับ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวต้าไทยบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ข้างหลังผมนี่คือซีหราดเอลิทนะครับ เป็นปาล์มที่ทรงเตี้ยตันนะครับผม ทนแล้งนะครับ เหมาะกับภาคอีสาน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พามาอัปเดต ปาล์ม อายุ หนึ่ง ปีกับ สอง เดือนกว่าๆนะครับ ยังไม่เต็ม สาม เดือนนะครับ สอง เดือนกว่าๆหนึ่งปี สอง เดือนกว่าๆ เป็นพันธุ์ซีหราดเอลิทนะครับ ซึ่งสกลนครพันธุ์ปาล์มจำหน่ายอยู่นะครับ จำหน่ายพันธุ์เดียวเลยนะครับซีหราดเอลิท จริงๆตระกูลซีหราดก็จะมีหลายตัวนะครับ มีทั้งซีหราดเอลิทมิเลเนียม เอ่อ เอ่อเจเนเรชั่นซีหราดกาโน่นะครับ แต่จริงๆสกลนครพันธุ์ปาล์มก็เลยจำหน่ายแค่พันธุ์เดียวนะครับซีหราดเอลิทซึ่งพิสูจน์แล้วว่าปลูกที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเนี่ย ทนแล้งยังให้ลูกดกสม่ำเสมอนะครับ ที่สำคัญสูงช้าทำให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานปีนะครับสามสิบปีขึ้นไปแน่นอนครับ ซีหราดเอลิทซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับดูทรง ทรงพุ่มเขานะครับติดเตี้ยตันๆนะฮะ ให้ดูบริเวณรอบๆที่ของผมนะครับ หนึ่งปีสองเดือนกว่าๆนะครับผม อ่าฮะ เป็นทรงที่เตี้ยนะฮะเตี้ยตัน ก้านสั้นมากนะครับ สังเกตได้เลย ก้านสั้นมากเลยนะครับ ทรงเตี้ยตันฮะให้ดูใกล้ ให้ดู เนี่ยฮะ ดอกดอกเกือบทุกต้นแล้วนะครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ดูแบบมือผมก็ใหญ่พอสมควรเทียบกับมือผมครับโคนเขา โคนเขาใหญ่มากนะครับ โดยเฉลี่ยจะใหญ่มาก แล้วก็ออกดอกเกือบทุกต้นเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะเป็นดอกผู้ก่อนนะครับ อีกสักสองสามเดือนก็จะมีดอกตัวเมียเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้เราไม่แทงทิ้งแล้วนะครับแทงไม่ไหวไม่มีเวลาโดยหลักวิชาการเขาก็จะให้แทงทิ้งนะฮะ ดอกตัวผู้เนี่ยฮะหรือดอกตัวเมียที่ออกมาปีแรกเนี่ยเขาจะให้แทงทิ้งนะฮะ ดูอันเนี้ย ไม่แทงทิ้งนะครับแทงไม่ไหวตรงนู้นก็มีเต็มเลยนะครับ ก็จะมีดอกผู้ก่อนนะครับก่อน ก่อนที่จะมี ดอกตัวเมียตามมาก็จะมีผู้ก่อนฮะ นี่ให้ดูนะครับอันนี้ก็ผู้นะฮะ ผู้นะครับ ผู้ คือช่อดอกออกมามันสมบูรณ์นะฮะ ดินจะสมบูรณ์พอสมควรนะครับบำรุงด้วย ขี้ไก่โดยหลักนะฮะ ขี้ไก่ น้ำหมักชีวภาพ นะครับ น้ำขี้หมูบ้าง หลังๆมาก็จะมีใส่ปุ๋ยเคมีคือตระกูลศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับต้นละครึ่งกิโล อันนี้สุเคมีก็ต้องมีบ้างนะครับเวลาปาล์มที่จะให้ผลผลิต แล้วก็มีโบรอนนะครับ คนที่จะปลูกปาล์มใหม่ๆต้องจำไว้นะครับโบรอนมันขาดไม่ได้นะครับ เอ่อโบรอนเนี่ยมันเหมือนกับ บำรุงผลให้ติดดอกครับ แม้กระทั่งพืชไร่ฮะ มะเขือเทศอะไรพวกนี้ไปฟักทองอะไรพวกนี้ครับ ผมเคยปลูกฟักทองครับฉีดโบรอนเนี่ยลูกจะดกลูกใหญ่ฮะฉีด คือโบรอนเนี่ยมันจะ เป็นธาตุที่สำหรับปลูกไม้ผลแล้วมันขาดไม่ได้ฮะแต่ใส่เยอะก็ก็มีปัญหานะครับโบรอนโบรอนเป็นพิษเดี๋ยวผมจะไปให้ดู ในคลิปต่อไปนะครับโบรอนเป็นพิษยังไง สำหรับต้นเล็กๆครับ เนี่ยผมเพิ่งใส่โบรอนเดือนที่แล้วใส่ไปช้อนหนึ่งไอ้ต้นใหญ่ไม่มีปัญหา เขียวงามเลยครับแต่ต้นเล็กเนี่ยใบเขาจะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำทำให้ดูนะครับใบมันจะเหลืองๆขอบๆครับ ใส่โบรอนเยอะ เยอะเกินไปมีประโยชน์แต่ถ้าถ้าเยอะเกิน มันก็จะเป็นโทษนะครับเขาเรียกโบรอนเป็นพิษ สวยงามนะครับ ซีหราดเอลิท เป็นปาล์มพันธุ์ที่แบบ เตี้ยสูงช้า โคนใหญ่นะครับโคนใหญ่เก็บ อ่า อ่าเก็บน้ำในโคนไว้เยอะเวลาหน้าแล้งเขาก็จะเอามาใช้ฮะ มันทำให้แบบ กลายเป็นพืชทนแล้งไปเลยเป็นปาล์มพันธุ์ทนแล้งไปเลยนะครับเพราะโคนเขาใหญ่เก็บน้ำกักเก็บน้ำได้เยอะนะครับ ดูข้างหลังผมก็จะเนี่ยสวยงามนะครับ เป็นพุ่ม เป็นพุ่มทรงสวยฮะก้านเขาจะไม่ยาวฮะ นี่ปลูกเก้าคูณเก้าไม่รู้จะถึงกันหรือเปล่านะครับ ห่างกันมาก ดูฮะ ทรงเขาเตี้ยตัน ทรงนี้หมดทั้งสวนแหละครับซีหราดเอลิทซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับขอบคุณบาวต้านะครับ ขอบคุณบาวต้าไอดอลเลยนะครับผู้ริเริ่มปลูกในอำเภอบ้านม่วงนะครับโคกขี้หินแท้ซึ่งแบบ แรงมากครับเขายังให้ผลผลิตเลยนะครับ ของมันต้องมีนะครับซีหราดเอลิทนะครับสำหรับภาคอีสานเนี่ย มีติดไว้แล้วดีครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีอีกครั้งขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสกลนครพันปาล์มสวัสดีครับผม